อะไรนะ
ข้าวอ่ะ
ทำไมอะ
เอาอีกหน่อยเดียว
เอาอีกหน่อยเหรอโอ้โหได้ได้
อืม
ขอข้าวเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
เอาละพอ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ขอข้าวเพิ่มเลยวันนี้ไม่ไหวแล้ว
อย่าน้อยเยอะ
อืมเนื้อปลาอีก ขยำเข้าไป ขอข้าวเพิ่มอีกแล้วอ่ะ ได้ ข้าวสารก็จะหมดถังจะตังค์นึกก็ไม่ให้
ขายเอา
เธออะ
เอาต้องต้องหายเอา
อ้าวข้าวก็กินเก่งสตังค์ก็ไม่ยอมจ่าย ไม่ไหวจะมั่งเนี่ย
อืม
อืม นิดหน่อยนะ เนี่ยมันต้องอย่างนี้สิ นี่นี่นี่ ปลาหมอเค็มๆมั่ง
เอาปลาเยอะเลย
นี่แหละกินปลาเยอะๆดี ต้องคลุกเคล้างี้ ไม่งั้นไม่ค่อยจะหยิบปลา เธอสำคัญ เขี่ยปลาออกเราต้องขยำให้เธอแบบนี้เลยดอกไม้
อืม
ใช่ไหม เอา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  นั่นคำใหญ่ๆ เข้าไป กินได้เป็นของเรา
อืม
แต่กินไม่ได้ก็เป็นของพระเท่านะยาย เนี่ยอืม อืม ตอนนี้ยังเป็นของเราอยู่ยังกินได้
รดน้ำหน่อยนะ
เอาสดเลย สดน้ำหน่อย ยายกินหนูเผื่อเผื่อหนูสองคำค่ะนุ่น <coughs> fc ก็บอกให้ยายกินเผื่อด้วยนุ่น สองจานแล้วว่ะ เออเออเอาเช็ดปากหน่อยเช็ดหน่อยนี่นะคะ โอ้โหสำลัก กินน้ำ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  จุบ นี่ กินต่อได้ค่ะ อันนั้นนั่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 น ค่อยๆเบาๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยเออเอามาเชียร์กันพวกแกแล้วช่วยกันเชียร์หน่อยจะกินหมดกระมังไหม
มึงไม่กินเยอะ
ฮะ
เนี่ย
รอดูยายกินเพลินเลยเนี่ย <laughs> ลองเชียร์ค่ะเร็วเขาเชียร์กันเชียร์เอาเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยมีก็คนเชียร์ยายยาย
อืม
อือหือ เอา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  เอา สดน้ำเกี้ยว อืมนี่ ลองดูเถอะ ใครจะกินแข่งก็เจ๊ชะไม้มาดกันมา
อืม
อืม ยายสู้สู้เอาเร็วเร็วจะหมดแก้วจะหมดแก้วจะหมดหมังแก้ว เอาเหลือคำเดียวนะพี่ดอกไม้
อืม
เออเหลือแค่นี้แหละนี่ชามที่สองนะเนี่ย บอกจะกินไม่หมดเอา อืม เอาสิ ปึ๊บ เอาเอาแล้วตักแล้วตักแล้วเอา อ้ำนี่ นี่เอาสิ
เนื้อปลามันเยอะ
เนื้อปลาเยอะนั่นแหละดีทางการเขาสั่งมาว่าให้คนแก่กินเนื้อปลาเยอะๆ นี่เอาเอา มัดนั่นโอ้โหน่าอร่อยจริงๆ เอาสิชามนี้ชามที่สองนะจ๊ะ เอา นั่นหมดแล้วหมดหมังแล้ว
อืม
เนี่ยเอาอย่านะอย่านะเอาเอาเอา เอาอุ๊บอุ๊บ มับ
อืม
<laughs> เอาอีเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยไม่เอาเหรอ
ไม่เอาแล้วปลาเยอะเกิน
ปลาเยอะเกินอืม นี
อื่มพอ
อ่าพอ เอาสดน้ำสดน้ำ มับ นี่น้ำต้องสดดังๆอย่างนี้ มับนั่นชื่นใจจริงๆนี่
อืม อืม
อย่าสิลองดูก็ยี่ดอกไม้ฮะเอาเอาอีกหน่อยอีกหน่อยเอาข้าวไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่ม
มะม่วงสุกไหม เอาเอาเอามะม่วงสุก
เรามองสักคำ
เออมะม่วงสักคำหนึ่งอืม เดี๋ยวไว้กินกลางวันต่อม่วงอ่ะ นี่ โอ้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 จะตก อืม
บ้าจะเอาคำเดียวมา
<laughs> เออนี่ อืม นี่นะคะมะม่วงสุกอร่อยอร่อยหวานๆนะคะจาก fc เขาส่งมาให้นะเธอ
อืม
อิ่มไหม
ให้ ให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรางวัล
อืม อิ่มแล้วใช่ไหม
อืม
อิ่มแล้วก็จ่ายเงินมา
ไม่มีใจ
<laughs> อ้าวกินไปแล้วบอกไม่มีจ่ายงี้ก็เป็นเรื่องเด้ เออกินแล้วไม่ยอมจ่ายเนี่ย
อืม
โอ้โห อืม
เอออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
นะ
อิ่มยัง
อิ่ม
อิ่มเหรอโอ้โหอิ่มแล้ว
เดี๋ยวซดน้ำสักที
อ้าวว่าอิ่มแล้วซดน้ำอีกแก้ว
ให้ตาแจ้ง
ไอ้จ๋าแจ้งเอาเอา นั่น
อืม
เอามาร้อยหนึ่ง
อืม
อ่ะ เอามาร้อย
แกงส้มอร่อย
อร่อยก็มาร้อยหนึ่ง
ตาแจ้ง
เอามาร้อยหนึ่ง
ไม่ไม่มี
<laughs> เอ้ย